ที่ 2234 ตำราหัวใจมารเป็นวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักมารและในสำนักมารมีเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์ฝึกวิชานี้ นั่นก็คือผู้นำแห่งสำนักมารนั่นเอง ถึงลี่เฉินจะบรรลุถึงแดนนภาแล้ว แต่พันธมิตรพิทักษ์ยังไม่รู้ขอแค่ไม่ให้ถูกรู้เข้าเขาก็ยังสามารถอยู่ที่สำนักมารต่อได้ แต่ว่าตอนนี้ลี่เฉินกลับบอกว่าจะถ่ายทอดตำราหัวใจมารให้กับหมาชาว มันไม่เท่ากับว่าลี่เฉินตั้งใจจะให้หมาชาวขึ้นเป็นผู้นำของสำนักมารแล้วเหรอ หมาชาวเป็นแค่ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือมนุษย์ขั้น5ชั้นสุดยอด ถ้าต้องขึ้นเป็นผู้นำของสำนักมารจริง จะควบคุมสำนักมารที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นได้ยังไง ลี่เฉินไม่ได้สนใจอาการตกใจของเนี่ยชิว และพูดต่อว่า ไม่ว่ากับใครก็ตามถ้าเอาลูกแก้วดูดเลือดใส่เข้าไปในร่างกายต่างก็ถือเป็นภัยทั้งนั้น ถึงลูกแก้วดูดเลือดจะทำให้พลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลชั่วขณะ แต่ในระยะยาวลูกแก้วดูดเลือดจะค่อยๆกลืนกินสติของอีกฝ่ายสุดท้ายคนคนนี้ก็จะกลายเป็นคนบ้าอย่างสมบูรณ์ แต่ตำราหัวใจมานั้นสามารถควบคุมพลังของลูกแก้วดูดเลือดได้พอดี ขอแค่หมาชาวได้ฝึกตำราหัวใจมารก็สามารถยืมพลังของลูกแก้วดูดเลือดมาใช้ในการต่อสู้ได้ ต่อไปถึงเขาจะยังบรรลุไม่ถึงแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอด รอเขาเพียงบรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น6ได้เมื่อไหร่ ก็สามารถยืมพลังของลูกแก้วดูดเลือดแล้วปลดปล่อยพลังของแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดออกมาได้ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังสามารถใช้ตำราหัวใจมารมาดูดซับลูกแก้วดูดเลือดได้หลังจากที่เขาดูดซับลูกแก้วดูดเลือดจนสำเร็จแล้ว ลูกแก้วดูดเลือดก็จะกลายเป็นเทพศาสตราวุธของเขาที่สามารถเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเขาบรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น9ต่อให้เป็นแค่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้น ก็ยังสามารถยืมพลังของลูกแก้วดูดเลือดกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานรองจากแดนนภาได้ เนี่ยชิวรู้สึกตกใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเรื่องของลูกแก้วดูดเลือด นึกไม่ถึงว่าคนที่ได้ฝึกตำราหัวใจมารจะสามารถยืมพลังของลูกแก้วดูดเลือดระเบิดพลังที่แข็งแกร่งแบบนี้ออกมาได้ เนี่ยชิวถามว่าท่านเจ้าสำนักคุณตั้งใจจะไปจากสำนักมารแล้วเหรอครับ ลี่เฉินพยักหน้าพร้อมกับสีหน้าที่อาลัยอาวรณ์เห็นได้ชัดว่าเป็นความอาลัยที่มีต่อโลกภายนอก เขาพูดขึ้นว่าผมบรรลุถึงแดนนภาแล้วก็ถือว่าทำเพื่อคนบนโลกผมก็ต้องไปจากโลกภายนอกคุณรู้ไหมว่าทำไมต้องมีพันธมิตรพิทักษ์ เนี่ยชิวเดาและกล่าวว่าเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของผู้แข็งแกร่งวิถีบูในโลกภายนอกเหรอครับ ฝีมือของผู้แข็งแกร่งแดนนภานั้นน่ากลัวมากไม่ว่าผู้แข็งแกร่งแดนนภาคนไหนต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งแดนนภาที่เพิ่งจะทะลวงก็ตามต่างสามารถกำราบกองกำลังระดับสูงใดๆก็ได้ แค่คิดก็รู้แล้วว่าถ้าปล่อยให้ผู้แข็งแกร่งแดนนภาอยู่ที่โลกภายนอกอย่างตามใจชอบมันจะก่อให้เกิดเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหนขึ้น ถึงตอนนั้นใต้หล้านี้ก็จะกลายเป็นของผู้แข็งแกร่งแดนนภาอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เนี่ยชิวคิดเป็นสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งในโลกภายนอกต่างให้การยอมรับ แต่ลี่เฉินกลับหัวเราะออกมาอย่างไม่ชอบใจซะงั้นคุณคิดเหรอว่าการมีอยู่ของพันธมิตรพิทักษ์เพื่อปกป้องผู้แข็งแกร่งในโลกภายนอกจริงๆ ผมจะบอกให้คุณรู้มันไม่ใช่แบบนั้นเลย พวกเขาแค่ถูกโลกบูโบราณส่งมาจับตาดูความเคลื่อนไหวในโลกบูภายนอกก็เท่านั้น ได้ยินเช่นนี้เนี่ยชิวตกใจจนแทบช็อก ลี่เฉินพูดต่อ เมื่อ100 ปีก่อนจิ๋วโจวยังเป็นแผ่นเดียวกันแต่ในตอนนั้นได้มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาปรากฏขึ้นหลายคน เมื่อผู้แข็งแกร่งแดนนภาคนหนึ่งบรรลุถึงแดนนภาแล้ว และอยากบรรลุอีกครั้งมันต้องใช้พลังงานชี่ทิพย์อย่างมหาศาล ถ้าไม่ควบคุมจำนวนของผู้แข็งแกร่งแดนนภา สุดท้ายจิ๋วโจวก็จะกลายเป็นที่รกร้างที่ไร้ซึ่งพลังชี่ทิพย์จากสวรรค์และโลก จากนั้นด้วยสถานการณ์แบบนี้ผู้แข็งแกร่งแดนนภาทั้งหมดจึงได้ ร่วมมือกันสร้างค่ายกลที่แข็งแกร่งขึ้น แยกจิ๋วโจวออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งแยกเป็นโลกภายนอกของจิ๋วโจว และอีกส่วนก็คือโลกบูโบราณของจิ๋วโจว ถึงโลกบูโบราณจะเล็กกว่าโลกภายนอก แต่โลกบูโบราณกลับเอาพลังงานทิพย์ที่สาดส่องจากสวรรค์สู่โลกในแต่ละจุดไปไว้ในค่ายกลทิพย์ ดึงทิพย์ทั้งหมดของโลกภายนอกเข้าไปไว้ในโลกของตระกูลบูโบราณทั้งหมด จึงทำให้โลกนักบูภายนอกในวันนี้ นักบูตกต่ำไม่ได้รุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่อย่างจิ๋วโจวเมื่อ100 ปีก่อนมาก เพราะเหล่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดเหล่านั้นได้ดึงพลังงานชี่ทิพย์แทบทั้งหมดของจิ๋วโจวไปไว้ในโลกบูโบราณ ในส่วนโลกสามัญสถานที่ที่พอมีพลังชี่ทิพย์ในการบุกทะลวงกับเขาบ้างก็คือที่เขาพนมมันนี่แหละ บทที่ 2235 โลกภายนอกในตอนนี้การที่จะบรรลุถึงแดนนภานั้นยากซะยิ่งกว่ายากมีเพียงผู้มีพรสวรรค์ระดับสูงถึงสามารถบรรลุแดนนภาในโลกภายนอกได้ เมื่อบรรลุถึงแดนนภาแล้วอยากบรรลุไปอีกขั้นอยู่ที่โลกภายนอกไม่มีทางทำได้มีเพียงต้องไปที่โลกบูโบราณเท่านั้น สาเหตุที่เหล่าผู้นำของโลกบูโบราณต้องส่งพันธมิตรพิทักษ์มาจับตาดูโลกภายนอก ก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้แข็งแกร่งที่บรรลุถึงแดนนภาแล้วฝึกตนที่โลกภายนอกต่อ เมื่อฝึกตนที่โลกภายนอกจนดูดซับชี่ทิพย์มากเกินไป มันจะทำให้เขตแดนระหว่างโลกบูโบราณกับโลกภายนอกพังทลาย ถึงตอนนั้นชี่ทิพย์ทั่วทั้งจิ๋วโจวจะเพิ่มขึ้นทั่วทั้งจิ๋วโจวจะหลอมรวมเป็นหนึ่งอีกครั้งวิถีบูก็จะกลับมารุ่งโรจน์เหมือนเมื่อ100 ปีก่อนอีกครั้ง พูดถึงตรงนี้ลี่เฉินก็ได้หยุดพูดส่วนเนี่ยชิวก็ช็อกไปนานแล้วผ่านไปสักพักก็ได้พูดต่อจากลี่เฉินว่า ดังนั้นเหล่าผู้นำที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกบูโบราณพวกนั้น จึงได้ก่อตั้งพันธมิตรพิทักษ์ขึ้นมาเพื่อจับตาดูโลกภายนอก เมื่อเห็นว่ามีผู้แข็งแกร่งบรรลุถึงแดนนภา ก็จะพาคนคนนั้นไปโลกบูโบราณทันที ลี่เฉินพยักหน้ายิ้มเยาะแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ชอบใจว่า ด้วยเหตุนี้โลกบูโบราณไม่ใช่โลกบูโบราณของจิ๋วโจวแต่เป็นโลกบูโบราณของเหล่าผู้นำที่มีอำนาจที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดพวกนั้นต่างหาก ผ่านไปตั้งนานเนี่ยชิวก็ยังตั้งสติจากความลับที่ลี่เฉินเล่าให้ฟังไม่ได้ สีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ ผู้แข็งแกร่งในโลกภายนอกต่างรู้ว่ามีโลกบูโบราณอยู่ แต่ไม่มีคนรู้ว่าโลกบูโบราณได้แอบชิงทิพย์ของทั้งจิ๋วโจวไป ทำให้โลกบูโบราณรุ่งโรจน์ได้ขนาดนี้ ทีนี้ลองหันมามองที่โลกภายนอกไม่ว่าผู้แข็งแกร่งคนไหนที่บรรลุถึงแดนนภา จะถูกพันธมิตรพิทักษ์พาไปโลกบูโบราณจนหมด ผ่านไปพักใหญ่เนี่ยชิวถึงตั้งสติได้แล้วพูดด้วยสีหน้าที่โมโหว่า นึกไม่ถึงจริงๆว่าคนพวกนั้นจะเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ เดิมทีตัวเองก็ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในวิถีบูแล้ว กลับดูดพลังงานชี่ทิพย์ทั้งหมดของจิ๋วโจวเข้าไปไว้ในโลกโบราณเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอีก คนพวกนี้มันโจรชัดๆโจรที่แอบขโมยชี่ทิพย์ของโลกภายนอกไป พอได้เห็นการแสดงออกของเนี่ยชิว ลี่เฉินก็หัวเราะออกมาเสียงดัง คุณพูดถูกแล้วพวกนั้นมันเป็นโจรที่ขโมยทรัพยากรในการฝึกฝนตนของโลกภายนอกไป เนี่ยชิวถาม สรุปว่าโลกโบราณไม่ได้เป็นโลกบูโบราณอย่างที่โลกภายนอกเข้าใจใช่ไหมครับ ลี่เฉินพยักหน้า แม้แต่ในโลกบูโบราณก็ไม่ได้เป็นปึกแผ่นเดียวกันจากยุคสมัยที่เปลี่ยนไปโลกบูโบราณก็ถูกแบ่งออกเป็น3แดน แดนบนแดนกลางและแดนล่างฟังแล้วอาจดูลึกลับความจริงมันคือการแบ่งแยกโลกบูโบราณอีกครั้ง ตั้งแต่ที่จิ๋วโจวถูกแบ่งเป็น2ส่วน ในโลกบูโบราณก็เคยมีผู้แข็งแกร่งชั้นแนวหน้ามากมาย ถ้าไม่ร่วงโรยก็ถูกผู้แข็งแกร่งคนอื่นแซงหน้า ด้วยเหตุนี้เหล่าผู้นำชุดใหม่ที่ขึ้นมาบนจุดสูงสุดได้แบ่งโลกบูโบราณออกเป็น3ส่วน ในนั้นประกอบไปด้วยแดนบนคือแดนที่ชี่ทิพย์เข้มข้นที่สุด แดนกลางรองลงมาสุดท้ายก็แดนล่างสิ่งที่สอดคล้องกันคือนักสู้ในแดนบนจะมีคุณภาพกว่าแดนกลางมาก แดนกลางก็ดีกว่าแดนล่าง ส่วนโลกบูโบราณที่โลกภายนอกพูดถึง มันก็แค่แดนล่าง1ใน3แดนที่อ่อนแอที่สุดของโลกบูโบราณเท่านั้น ส่วนผู้แข็งแกร่งของแดนกลางและแดนบน ไม่ได้เหลียวแลโลกภายนอกเลยสักนิด ไม่มีทางมาข้องเกี่ยวกับโลกภายนอกอย่างแน่นอน เนี่ยชิวได้ถูกความลับของโลกบูโบราณเรื่องแล้วเรื่องเล่าทำให้ตกใจจนไม่รู้จะตกใจยังไงแล้ว จู่ๆเขาก็ถามไปด้วยความสงสัยว่า ถ้าอย่างนั้นนอกเหนือจากโลกบูโบราณล่ะครับ ยังมีกองกำลังที่แข็งแกร่งกว่าอีกไหมครับ ลี่เฉินได้ยิ้มออกมาทันที คำถามของคุณผมไม่สามารถตอบได้เพราะตอนนี้ผมเพิ่งบรรลุถึงแดนนภาไม่นาน แม้แต่โลกบูโบราณแดนล่างยังไม่เคยไป ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกองกำลังที่นอกเหนือจากโลกบูโบราณทั้ง3แดนเลย พูดถึงตรงนี้ลี่เฉินก็เปลี่ยนประเด็น แต่ผมคิดว่านอกจากโลกบูโบราณที่3แดนแล้ว ต้องมีกองกำลังที่แข็งแกร่งกว่าอยู่แน่ ยังไงก็ต้องมีผู้แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลมากและลึกลับด้วยมีปรากฏการณ์หลายอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้แค่ตอนนี้พวกเราอ่อนแอมาก จึงไม่สามารถเข้าถึงโลกที่ใหญ่กว่านี้ได้ พอได้ฟังที่ลี่เฉินพูดแววตาของเนี่ยชิวก็เต็มไปด้วยความหวัง เขารู้สึกว่าแดนวิถีบูของตนได้พัฒนาไปอีกขั้นเหมือนสัมผัสถึงธรณีประตูของแดนนภาแล้ว แค่ธรณีประตูนี้ยังค่อนข้างเลือนรางเท่านั้น ยินดีด้วยนะ ลี่เฉินมองการเปลี่ยนแปลงในตัวเนี่ยชิวออก จึงพูดด้วยรอยยิ้ม เนี่ยชิวคำนับลี่เฉินอย่างสุดซึ้ง แล้วพูดด้วยสีหน้าที่จริงจังว่า หนึ่งประสบการณ์ที่มีค่าสำคัญกว่านับพันคำสอน ถ้าผู้นำลี่ไม่เล่าความลับของโลกบูโบราณให้ผมฟัง ผมก็ไม่มีทางเข้าใจในวิถีบูไปอีกขั้นหรอกครับ ทันใดนั้นเองหมาชาวที่นอนอยู่บนเตียงหินมาโดยตลอดก็ได้ลืมตาขึ้น ฟื้นแล้วเหรอ ลี่เฉินรีบเดินไปข้างเตียงจ้องมองหมาชาวด้วยใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มแห่งความเมตตา คุณเป็นใคร พอเห็นคนแปลกหน้าที่อยู่ตรงหน้า หมาชาวก็รีบลุกขึ้นนั่งพร้อมกับสีหน้าที่หวาดระแวง แถมด้านหลังของลี่เฉินเขายังเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยอีกด้วย มันเป็นตาแก่บัดซบที่ต้องการฆ่าเขา จนบีบให้เขาต้องทำลายผนึกของลูกแก้วกระหายเลือดออก สุดท้ายก็สูญเสียสติไปโดยสิ้นเชิง บทที่ 236 ลี่เฉินหรี่ตาแล้วพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มว่า ฉันชื่อลี่เฉิน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนายก็คือศิษย์คนสุดท้ายของฉันและเป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของสำนักมาร หมาชาวได้ยินแล้วถึงกับงงตาแก่ตรงหน้าที่ดูไม่ธรรมดาคนนี้เป็นคนของสำนักมารอย่างนั้นเหรอ ลี่เฉิน ทำไมชื่อนี้มันฟังดูคุ้นจัง เหมือนเราเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน หมาชาวที่เพิ่งตื่นขึ้นมายังคงสับสนในหัวมีแต่ความสงสัย แล้วตอนนี้จู่ๆเนี่ยชิวก็ได้พูดออกมาว่า หมาชาวท่านนี้คือผู้นำของสำนักมารหนึ่งในห้ากองกำลังใหญ่แห่งภูเขาพนมมาร ผู้นำลี่เป็นคนช่วยแกไปจากมือฉัน ไม่เพียงเท่านั้นเขายังผนึกลูกแก้วกระหายเลือดในตัวแกให้แล้ว แกยังไม่รีบขอบคุณอาจารย์อีก พอได้ฟังที่เนี่ยชิวพูดหมาชาวถึงค่อยๆดึงสติกลับมาจากความสับสนได้ เขามองไปยังลี่เฉินที่กำลังมองเขาด้วยใบหน้าที่มีแต่ความเมตตา บวกกับคำพูดของเนี่ยชิวทำให้เขาช็อกไปทันที หมาชาวถามด้วยสีหน้าที่เกินคาดว่า คุณเป็นผู้นำของสำนักมารหนึ่งในห้ากองกำลังใหญ่แห่งภูเขาพนมมาร ลี่เฉินจริงๆเหรอครับ ลี่เฉินพยักหน้าด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเดี๋ยวชดใช้ให้ ตอนนี้ที่ที่นายอยู่ก็คือสำนักมาร พอเห็นลี่เฉินยังพูดต่อหมาชาวจึงรีบถามไปว่า เดี๋ยวครับ ให้ผมตั้งสติก่อนจู่ๆผมก็รู้กว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ ลี่เฉินไม่ได้ใส่ใจในการเสียมารยาทของหมาชาวแม้แต่น้อย ยืนยิ้มอยู่ข้างเตียงหินรอการตอบสนองของหมาชาว ผ่านไปพักหนึ่งหมาชาวก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาหันมองลี่เฉินด้วยสีหน้าที่ตกใจแล้วพูดไปว่า เนี่ยชิวจะฆ่าผมจากนั้นท่านก็ช่วยผมไว้และยังช่วยผนึกลูกแก้วกระหายเลือดในตัวผมด้วย ไม่เพียงเท่านั้นคุณยังพาผมมาที่สำนักมารตอนนี้คุณก็จะให้ผมเป็นผู้สืบทอดของคุณใช่ไหมครับ ผมพูดถูกไหม ลี่เฉินพยักหน้าพร้อมหยิบป้ายอาญาสิทธิ์สีดำออกมา บนป้ายสลักคำว่า มาร ไว้หนึ่งตัว ลี่เฉินโยนป้ายอาญาสิทธิ์นั้นให้หมาชาว แล้วพูดว่า นี่เป็นป้ายอาญาสิทธิ์ของทายาทสำนักมารและเป็นสิ่งยืนยันตำแหน่ง ในสำนักมารทายาทแห่งมารก็คือผู้สืบทอดของสำนักมารเมื่อมีป้ายอาญาสิทธิ์นี่ ฐานะของนายในสำนักมารก็จะพอๆกับฉัน หมาชาวรับป้ายอาญาสิทธิ์มาทันใดนั้นก็มีลมปราณอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านออกมาจากป้ายนั้น เขาจ้องมองไปยังตัวอักษร มาร ตัวใหญ่บนป้ายแล้วสัมผัสถึงเจตจำนงแห่งวิถีบูอันแรงกล้าจากตัวอักษรนั่น ในเวลานี้ลี่เฉินพูดว่า นี่เป็นตัวอักษรที่ผู้แข็งแกร่งแดนนภาสลักไว้ ในนั้นอุดมไปด้วยเจตจำนงแห่งวิถีบูของผู้แข็งแกร่งแดนนภา นายพกติดตัวไว้มันจะส่งผลดีต่อการฝึกของนายมาก พูดถึงตรงนี้เขาก็ได้ชี้ไปยังเนี่ยชิวที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วพูดกับหมาชาวต่อว่า อีกอย่างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยชิวก็คือบอดี้การ์ดผู้พิทักษ์ของนาย เขาจะคอยปกป้องการพัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งของนาย ต่อไปถ้านายมีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถจัดการได้ ก็ไปขอให้เนี่ยชิวช่วยได้เลย เอาละสิ่งที่ควรพูดก็พูดไปหมดแล้วตอนนี้ยังมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้เลย หมาชาวงงแล้วจริงๆสิ่งที่เขาจำได้ตอนนี้มันหยุดอยู่ที่ตอนที่ตัวเองทำลายผนึกของลูกแก้วกระหายเลือดเพื่อต่อสู้กับเนี่ยชิวและตอนที่เขาทำลายผนึกเขาก็สูญเสียสติไปทันที ดังนั้นหลังจากที่เขาทำลายผนึกไป เกิดอะไรขึ้นบ้างเขาก็ไม่รู้อีกเลย อยู่ๆตอนนี้กลับมีชายชราหน้าตาดีโผล่มา บอกว่าเป็นผู้นำของสำนักมารไม่เพียงเท่านั้น เนี่ยชิวที่ก่อนหน้านี้จะฆ่าตัวเอง จู่ๆก็กลายมาเป็นบอดี้การ์ดผู้พิทักษ์ของตัวเองซะงั้น ใครก็ได้ช่วยบอกฉันที ตอนนี้ฉันเป็นใคร และอยู่ที่ไหนกันแน่ หมาชาวจ้องมองลี่เฉินด้วยความสับสน ในเวลานี้ไม่รู้ว่าควรจะถามอะไรก่อนดี บทที่ 2237 หมาชาวจ้องมองชายชราหน้าตาเมตตาที่อยู่ตรงหน้า ไม่สามารถเชื่อมโยงอีกฝ่ายกับผู้นำของสำนักมารแห่งภูเขาพนมมารเข้าด้วยกันได้เลย ผู้นำของสำนักมารเป็นหนึ่งในผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาพนมมาร แล้วมาช่วยเขาได้ยังไงแถมยังจะรับตนเป็นศิษย์ด้วย นี่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลี่เฉินจะให้เขาเป็นบุตรแห่งมารของสำนักมารหรือก็คือว่าที่ผู้นำของสำนักมารนั่นเอง คุณคือผู้นำของสำนักมารประมุขลี่เฉินจริงๆเหรอครับ หมาชาวตกอยู่ในภาวะงุนงงไปพักหนึ่ง ค่อยถามออกมา ลี่เฉินยิ้มยิ้มแล้วถามกลับไปว่า ทำไมเหรอ หน้าตาของฉันไม่เหมือนคนที่เป็นประมุขสำนักมารอย่างนั้นเหรอ หรือว่าหน้าตาฉันไม่โหดพอ เนี่ยชิวที่อยู่ข้างๆจ้องมองหมาชาวด้วยความอิจฉาผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในภูเขาพนมมารมานานหลายปีอย่างเขารู้จักความน่ากลัวของผู้นำแห่งสำนักมารคนนี้ดีที่สุด ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดที่ตายด้วยมือของผู้นำคนนี้ คงต้องใช้สองมือนับเอาแล้วล่ะ แต่ทว่าตอนนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าหมาชาวกลับดูอ่อนโยนถึงขนาดนี้ไม่ใช่แค่หมาชาวแม้แต่เขาถ้าไม่รู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเป็นผู้นำแห่งสำนักมารจริงๆแม้แต่เขาก็คงจะสงสัยในตัวลี่เฉินเหมือนกัน ทันใดนั้นเองผู้แข็งแกร่งของสำนักมารชุดดำคนหนึ่งได้เข้ามาในห้อง แล้วคุกเข่าลงข้างหนึ่งต่อหน้าลี่เฉิน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าท่านประมุขครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งมาที่ใต้เขาบอกว่ามาตามหาคนครับ ได้ยินเช่นนี้ลี่เฉินดูเหมือนไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่น้อย แล้วสั่งไปว่าพาเขาเข้ามา ผู้ใต้บัญชารีบตอบรับครับท่าน ลี่เฉินถึงได้มองมาที่หมาชาวพลางพูดด้วยรอยยิ้มว่านายนี่ช่างมีพี่น้องที่ดีจริงๆนะ เขามาได้จังหวะพอดีนายก็ถือโอกาสบอกเขาเลยแล้วกันว่านายจะกลายเป็นผู้สืบทอดของสำนักมาร หมาชาวถึงได้เข้าใจหยางเฉินมาเหรอ แววตาของเนี่ยชิวดูคาดหวังขึ้นมา เขายังไม่เคยเจอหน้าหยางเฉินแต่พอได้รู้เรื่องของหยางเฉินจากหมาชาวกับลี่เฉิน ก็รู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อมาก ชายหนุ่มที่อายุ 28 จะมีฝีมือระดับแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นยอดจริงๆเหรอ แล้วหน้าตามันจะหล่อดูเท่หรือเปล่าวะเนี่ย ในตอนนั้นเองผู้แข็งแกร่งของสำนักมารที่มารายงานเมื่อกี้ได้พาชายหนุ่มคนหนึ่งมาถึง พี่เฉิน พอเห็นหยางเฉินหมาชาวก็ทำหน้าตื่นเต้นแล้วรีบวิ่งไปหาทันที พอหยางเฉินเห็นหมาชาวใจที่เป็นกังวลก็ผ่อนคลายลงสักที สีหน้าของเขามีแต่ความเป็นกังวล หลังตรวจดูรอบๆตัวหมาชาวแล้วเห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรจริงๆถึงได้โล่งอกจริงๆถึงหมาชาวจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายแต่ตามตัวก็ยังมีแผลตามผิวหนัง แผลด้านนอกพวกนี้ต่างก็รุนแรงมาก พอเห็นสภาพที่อนาถของหมาชาวหยางเฉินก็รู้ได้ทันทีว่าหมาชาวต้องทำลายผนึกในตัวถึงทำให้เกิดรอยแตกออกมาเต็มตัวแบบนี้ หยางเฉินรู้สึกไม่ดีเลยจึงพูดด้วยสีหน้าที่อาฆาตว่า นายไม่ต้องห่วงถ้าฉันหาเนี่ยชิวเจอต้องแก้แค้นให้นายแน่ เนี่ยชิวที่อยู่ข้างๆพอได้ยินที่หยางเฉินพูดถึงกับคิ้วกระตุกแล้วก็ขมวดคิ้วขึ้นมา ถึงหมาชาวกับลี่เฉินจะบอกว่าหยางเฉินแข็งแกร่งมากแต่เขาก็ไม่เคยได้เห็นความแข็งแกร่งของหยางเฉินกับตา กับคำพูดแบบนี้ของหยางเฉินเขาจึงรู้สึกไม่พอใจมาก หมาชาวกำลังจะพูดเนี่ยชิวก็ก้าวมาข้างหน้าแล้วพูดกับหยางเฉินด้วยสีหน้าที่ไม่เป็นมิตรว่า ฉันนี่แหละเนี่ยชิวที่แกพูดถึงมีไรปะ หยางเฉินมองไปที่เนี่ยชิวพอได้ยินที่อีกฝ่ายพูดสีหน้าก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แค่ว่าก่อนหน้านี้น้องชายของตนถูกเนี่ยชิวควบคุมตัว แถมผนึกของลูกแก้วกระหายเลือดในตัวยังถูกทำลายเพื่อต่อสู้กับเนี่ยชิว แต่ว่าดูแล้วตอนนี้เรื่องราวจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ไม่อย่างนั้นเนี่ยชิวจะอยู่กับหมาชาวได้ยังไง หมาชาวร้อนใจขึ้นมาทันทีจึงรีบพูดไปว่า พี่เฉินพี่ใจเย็นๆก่อนนะทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจผิดตอนนี้ความเข้าใจผิดคลี่คลายแล้ว เขากำลังจะพูดต่อแต่ถูกเนี่ยชิวขัดจังหวะก่อน เนี่ยชิวจ้องมองหยางเฉินอย่างไม่ชอบใจ แล้วพูดไปว่าไม่มีอะไรเข้าใจผิดทั้งนั้น ฉันเองที่อยากได้ยาในตัวเขาบีบให้เขาต้องทำลายผนึกของลูกแก้วนั่น ถ้าไม่ได้ประมุขลี่ช่วยไว้น้องรักของนายก็คงถูกฉันฆ่าไปแล้ว สิ้นเสียงทันใดนั้นหยางเฉินก็เดือดดาลขึ้นมาทันทีตวาดออกไปว่าแม่งอยากตายนักใช่ไหม เดิมทีคิดว่าตัวเองเข้าใจผิดดูแล้วน่าจะไม่ใช่อย่างนั้น ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่มั่นใจได้ก็คือเนี่ยชิวเกือบฆ่าหมาชาวไปแล้ว ลี่เฉินที่อยู่ข้างๆไม่ได้เข้ามาขวางการขัดแย้งของทั้งคู่ แต่กลับหัวเราะเบาๆยิ้มแย้มแล้วพูดกับทั้งสองอย่างสนใจว่า ถ้าพวกนายคิดจะสู้กันเปลี่ยนที่กันหน่อยไหม พวกนายเตรียมตัวกันก่อนอีก10 นาทีพบกันที่ลานประลองของสำนักมารโอเคไหม สำหรับผมได้อยู่แล้วครับ เนี่ยชิวกล่าวจบก็หมุนตัวแล้วเดินจากไปทันที ถึงหยางเฉินจะอยากไปสู้กับเนี่ยชิวมันซะตอนนี้เลย แต่เขายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากถามหมาชาว จึงถือโอกาสใช้10 นาทีที่ว่านี้ถามหมาชาวซะเลย คุณก็คือผู้นำของสำนักมารท่านประมุขลี่ใช่ไหมครับ หยางเฉินมองไปที่ลี่เฉินแล้วถามด้วยสีหน้าที่นอบน้อม เมื่อกี้เขาได้รู้จากปากเนี่ยชิวแล้วว่าลี่เฉินช่วยหมาชาวไว้ ลี่เฉินพยักหน้าด้วยรอยยิ้มพลางกล่าว นี่ก็เพิ่งผ่านไปครึ่งปีเอง นายก็จำฉันไม่ได้แล้วเหรอ บทที่ 2238 เมื่อได้ยินสิ่งที่ลี่เฉินพูดหยางเฉินก็ชะงักไปครู่หนึ่งเขาทบทวนความจำอยู่ในหัวในความทรงจำของเขารู้สึกคุ้นๆคนคนนี้อยู่จริงๆ แต่ไม่นานทันใดนั้นก็มีเสียงที่แสนคุ้นเคยดังขึ้นในหัว หยางเฉินตกใจครู่หนึ่งรีบตั้งสติ คุณนั่นเอง ฮ่าฮ่าลี่เฉินหัวเราะออกมาเสียงดัง ดูท่านายน่าจะจำฉันได้แล้ว หยางเฉินพูดอย่างนอบน้อมว่า ตอนนั้นผู้อาวุโสปิดหน้าแต่ผมจำเสียงของท่านได้บุญคุณอันใหญ่หลวงของผู้อาวุโสหยางเฉินคนนี้จะลืมได้ยังไงครับ พูดจบเขาก็หันไปพูดกับหมาชาวที่กำลังทำหน้าสับสน ครั้งก่อนก็ได้ผู้อาวุโสลี่นี่แหละช่วยผนึกลูกแก้วกระหายเลือดในตัวนายถึงสามารถควบคุมลูกแก้วได้ ไม่อย่างนั้นนายคงตายจากการดูดกลืนพลังชีวิตของลูกแก้วไปนานแล้ว พอได้ฟังที่หยางเฉินพูดหมาชาวถึงได้เข้าใจที่แท้ลี่เฉินได้ช่วยชีวิตของตนเป็นครั้งที่สองแล้ว สีหน้าก็ซาบซึ้งขึ้นมาทันทีแล้วพูดกับลี่เฉินอย่างสุดครึ่งว่า ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยชีวิตครับ ลี่เฉินยิ้มออกมาอย่างสดใสแล้วพูดขึ้นว่า ต่อไปก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ หยางเฉินสงสัยขึ้นมาทันทีครอบครัวเดียวกันอะไร ยังมีเรื่องอะไรอีกที่ฉันยังไม่รู้ ลี่เฉินพูดไปยิ้มไปว่า หยางเฉินฉันรู้ว่าตอนนี้นายยังมีคำถามมากมายที่อยากถาม รอนายสู้กับเนี่ยชิวเสร็จก่อนแล้วหมาชาวจะเล่าทุกอย่างให้นายฟังเอง หยางเฉินพยักหน้าทำหน้าโหดๆพูดพร้อมกัดฟันว่า ผมไม่สนว่าเป็นเหตุผลอะไรเนี่ยชิวอยากเอาชีวิตของน้องผม ผมก็จะทำให้เขาต้องชดใช้ สีหน้าของหมาชาวเต็มไปด้วยความเป็นห่วง หันไปพูดกับหยางเฉินว่า พี่เฉินเขาเป็นผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภา พี่ต้องระวังนะ เขาเข้าใจความโกรธของหยางเฉินเพราะเนี่ยชิวเกือบฆ่าตัวเองถึงตอนนี้จะกลายเป็นผู้พิทักษ์ของเขาไปแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้ตอบรับ พอดีเลยรอหยางเฉินสู้กับเนี่ยชิวเสร็จ เขาก็มีเรื่องอยากคุยกับลี่เฉินให้ชัดเจนเหมือนกัน ในเวลานี้ที่สำนักมารลานประลอง ในตอนนี้ที่ลานประลองได้มีผู้แข็งแกร่งระดับต่างๆของสำนักมารล้อมรอบเต็มไปหมด ในนั้นยังมีผู้แข็งแกร่งอายุ 20-30 ปีอยู่มาก พ่อครับผมได้ยินว่าคนที่ท้าทายเนี่ยชิวเป็นชายหนุ่มที่อายุแค่ 28 ใช่ไหมครับ ในกลุ่มคนนักสู้อายุน้อยราว 20 ต้นๆได้ถามชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆ ชายวัยกลางคนพยักหน้าเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า เป็นนักสู้อายุน้อยแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นกลางคนหนึ่งได้ยินว่าฝีมือในการต่อสู้เทียบเท่าแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นยอดเลย เป็นไปได้ยังไงครับ นักสู้อายุน้อยทำหน้าไม่อยากจะเชื่อ ยิ้มเยาะแล้วพูดออกมาว่า มันไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอครับ คนที่อายุยังไม่ถึง 30 ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่มีทางบรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น 9 หรอกมั้ง ยิ่งไปกว่านั้นอีกฝ่ายยังเป็นนักสู้ที่บรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นกลาง แถมยังมีฝีมือเทียบเท่าแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นยอดเนี่ยนะ ชายวัยกลางคนยิ้มแล้วส่ายหน้า ความจริงฉันเองก็ไม่เชื่อแม้แต่ในโลกบูโบราณก็คงไม่มีผู้มีพรสวรรค์แบบนี้หรอกมั้ง บทสนทนาประมาณนี้ยังมีอีกมากนอกจากพวกระดับสูงของสำนักมารที่พอรู้อะไรมาบ้างส่วนคนอื่นๆก็ไม่รู้ความจริงอะไรเกี่ยวกับหยางเฉินเลย ทันใดนั้นเองเนี่ยชิวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นกลางลานประลอง ลมปราณวิถีบูอันแข็งแกร่งแผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา พริบตาเดียวก็พุ่งไปถึงแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นยอดแล้ว ซูดมีคนไม่น้อยสูดลมเย็นเข้าปอดโดยเฉพาะผู้แข็งแกร่งระดับสูงของสำนักมารพวกนั้น ต่างจ้องมองเนี่ยชิวด้วยสีหน้าที่เกรงขาม ฝีมือของเนี่ยชิวน่าจะไปถึงกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นแล้วมั้ง ลำพังแค่คลื่นพลังลมปราณวิถีบูที่เขาปลดปล่อยออกมา ก็ยืนยันได้แล้วว่าวิถีบูของเขาเข้าใกล้แดนนภาขั้นหนึ่งมากแล้ว มีโอกาสก้าวสู่แดนนภาได้ทุกเมื่อ นักบูที่แข็งแกร่งขนาดนี้กลับรับคำท้าของนักบูที่อายุยังไม่ถึง 30 นี่จะต้องบอกว่าเนี่ยชิวหน้าไม่อาย หรือบอกว่าหยางเฉินไม่เจียมตัวดีนะ ไม่ว่ายังไงอีกเดี๋ยวการประลองก็จะเริ่มแล้ว พวกเราแค่รอดูก็พอฉันเองก็ชักสนใจแล้วว่าไอ้หนุ่มคนนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน ผู้แข็งแกร่งของสำนักมารต่างพากันกระซิบกระซาบ บางคนต่างทำหน้าอยากรู้อยากเห็น สรุปคือแทบไม่มีคนเชื่อว่าหยางเฉินจะมีดีพอที่จะท้าทายเนี่ยชิว และในตอนนั้นเองลี่เฉินก็พาหยางเฉินกับหม่าชาวออกมาที่ลานประลอง ทำไมถึงมีชายหนุ่มมาถึงสองคน คนไหนที่ชื่อหยางเฉิน ฉันว่านะไอ้กล้ามโตสีผิวคล้ำๆที่อยู่ทางขวาท่านประมุขนั่นแหละ ร่างกายของเขาดูกำยำมากฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่นอน คนที่อยู่ทางซ้ายดูอ้อนแอนเป็นคนเจ้าสำอาง ต้องเป็นพวกไม่เอาไหนแน่ แดนวิถีบูของเขาอยู่แดนเหนือเทพขั้นหนึ่งก็ปาฏิหาริย์แล้วล่ะ แล้วพี่กล้ามใหญ่ที่อยู่ทางขวายังดูเป็นผู้แข็งแกร่งมากกว่าเลย ฉันพนันด้วยยาเม็ดหนึ่งว่าพี่กล้ามใหญ่สีผิวแหล่ๆที่อยู่ทางขวาของท่านประมุขคือหยางเฉิน